เต็มแต่ว่าถ้าสามร้อยที่นั่ง พอดีสบายสบายไม่อึดอัด ห้องประชุมขนาดใหญ่ครับรองรับได้ประมาณห้าร้อยคนครับบวกลบ แต่ถ้าใครแบบจะมาจัดงานเล็กๆนะครับก็สามารถเช่า ในโซนของร้านอาหารได้นะครับผม แชร์ไปนะครับ เป็นร้านอาหารไทยอิตาเลียนนะครับ Cafe and Restaurant มาลองเดอร์ตรงนี้มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยครับผม ที่มหาสารคามนะครับพิมพ์ใน Google Map โรงแรม The Boss Green Hotel เจอเลย นะครับก็มาตามพิกัด โรงแรมของแอนบอยราคาห้องพักสบายๆครับราคาอาหารก็สบายๆนะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องค่าอาหารนะครับเรามีเชฟฝีมือดี อาหารอร่อยนะครับบรรยากาศคือบรรยากาศทุกคนเห็นแล้วว่าบรรยากาศมันดี คือแม่แฟนคลับเขาเขากลัวว่า กลัวแบบมาที่คาเฟ่มาร้านอาหารเราแล้วอาหารจะแพงเขาจะบอกว่าคือผมอยากให้เป็นแบบนี้แต่ว่าราคาทุกคนไม่ต้องห่วงนะ
โอ้รัก
ผมอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสได้ชิมฝีมือเชฟได้ มีอาหารหน้าตาดีๆเสิร์ฟนะครับกับกับคนที่เป็นแฟนคลับหรือคนสารคามหรือคนที่แวะเวียนมานะฮะคือบรรยากาศดีอยู่แล้วเพราะว่าเราทำบรรยากาศดีเราถึงอัปเดตร้านให้มันครบวงจรตอนแรกคิดว่าจะเปิดคาเฟ่เฉยๆทีนี้เราก็เลยเปิดเป็นร้านอาหาร
อะไรนะคะ อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็เลยเปิดเปิดเป็นร้านอาหารเพราะว่าบรรยากาศมันให้แล้ว
อืม
เราก็เลยเติมตรงนี้ให้มันเต็ม แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องราคานะครับค่าเช่าจริงๆแล้วโรงแรมห้องพักเราเปิดสองปีเนาะก็คือวันที่หก ครบรอบวันเกิดแอนปีนี้ก็คือจะครบรอบสองปีของโรงแรมพอดีซึ่งโรงแรมเขาราคาสบายๆที่พักเหมือนบ้านไม่น่ากลัว
ตื่นเต้นนะคะ กับใครจะไปเที่ยวนะยินดีค่ะเชิญเลยค่ะ
มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปครับ แล้วก็ถ้าใครอยาก Birthday แอน อรดี ออนไลน์ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มนะครับชมกลุ่มปิดแล้วมีไลฟ์สดนะ งานแฟนมีตวันที่หกนะครับก็เริ่มต้นจาก เริ่มต้นสิบ เอ่อ เริ่มต้นสิบแปดนาฬิกานะครับ
เข้างานสิบห้านาฬิกา
หืมบ่ายสามเลยบอก
ก็ไม่ใช่สิบเจ็ด
มีไงอรพินเขามาเบิงผมเห็นเราอยู่ ห้องน้ำ ตัวนี้เป็นห้องน้ำหญิงครับ ห้องน้ำหญิง มาเช่าเด้อใครจะเป็นคู่บ่าวสาวคู่แรกของ คู่บ่าวสาวคู่แรกของ ห้องประชุมดอกสะแบง มาประเดิมให้หน่อย อันนี้มันเป็นห้องน้ำผู้ชายครับอ๋อแม่บ้านทำความสะอาด โอเค บอกครับกำลังมาเบิ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ พี่เขาล้างห้องน้ำอยู่เอามามามาออกมาลูก
ออกมาเร็ว
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ไป มามาเพชรเพชร น้องเพชรมานะ มามามา กลับเร็ว มาแม่ เอา ร้านเปิดพรุ่งนี้ครับร้านอาหารเปิดพรุ่งนี้แต่ว่างานแฟนมีตวันที่หกนะครับ มือฮื้องานแฟนมีตมือฮื้อครับแต่ว่าร้านอาหารเปิดมืออื่น มีที่นั่งชิลเยอะมากเลยมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยครับ นี่ฮะนี่ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ครับ มือฝึกงานแฟนมีตอย่ามาหักเศษ ประติมากรรมผมเด้อ มีที่นั่งจิบไวน์ ขายไวน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม นี่ก็จะเป็น outdoor ตอนเย็นนะครับสามารถนั่งตรงนี้ได้ต้นไม้ก็กำลังโต บรรยากาศดีหลายครับ หาได้ที่นี่นะอากาศดีอาหารอร่อย ถ้วยจานชามสวย พอดีเลยไปชิมพรุ่งนี้มาเลยครับพี่หน่อยมาเลย
อ๋ออันนี้ของเพชรโอเคแม่ไอ้ย่าเขาจะเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งได้ไหม อ๋อไม่ได้
อยากกินน้ำเหรอคะ แล้วใครซื้อมาทำไมมีขวดเดียว
มันมีอันนี้อยู่แค่ขวดเดียวนอกนั้นเป็นแต่ไอซื้อมาจานเล่ อันนี้แบ่งกัน
แบ่งกันได้มีหลอดอยู่
มีหลอดกินด้วยกัน
แบ่งกันได้ค่ะ
มันมีอันนี้ขวด
ขอหลอดไม่ได้แบ่งให้หนูให้ดู
เอา
วันนี้มีคนมาไหม มีมีคนจะมากินอาหารไหม
มีแต่บอกว่าวันนี้ไม่มีคน
ร้านเปิดพรุ่งนี้เอ่อเราจะต้องไปรับพระอาจารย์มนูนชัยประมาณสิบโมง เอารถไปรับเองเดี๋ยวพี่ให้พี่อาร์ตไปรับ
ก็เตรียมเสิร์ฟแค่ของพระอาจารย์
นี่น้องมาทำ
บาริสต้า
อ๋อ
หลานพี่ใหญ่
ร้านพี่อันอันไอ้
หลานพี่ใหญ่ไงพี่ใหญ่บ้าน
เอาเหรอ เขาเป็นบาริสต้าเหรอ
ใช่น้องเคยทำอยู่ที่กรุงเทพพาร์ทไทม์
อืม
มาทำงานก็ง่ายเดินมา
เออพักอยู่ที่นี่อยู่นี่บ่ลูก อ๋อตัวร้านนี่คือเป็นร้านแบบไหนครับเล่าลูกพี่ไส้เล่าบอก อืม อืมอายุจักปีแล้วลูก อายุยี่สิบอืมไปไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมา
ไปเรียนแต่ว่า ตอนแรกเรียนออนไลน์แต่ว่าพอมันงานมันหลายก็เลยกลับมาเรียนออนไลน์
อืมครับครับ บ้านบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่เลยบ่ลูก พ่อซื้อหยังแม่ซื้อหยัง
พ่อซื้อแดงร้าน ข้างบ้านแม่บัว
โอ้ ที่ อืม เขาจะได้ไปแล้วเดี๋ยวนี้
แยกกาแฟไหมแก้ว
บ่มาบ่มาคนมาอวยลงไหลอะไรเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ สวยเหรอไม่เห็นสวยตรงไหนเลย พี่แอนรู้สึกเบื่อ เบื่อตัวเอง
เบื่อเขาเหรอ
เบื่อเขา
ทำไม ดึกๆเพราะเขาจะมาจัดโต๊ะเก้าอี้ที่นี่
อ้าวพี่โอ
โปรตีนข้างบนคืออะไร
โปรตีนนี่เหรอ อันนี้เป็นโปรตีนชี
ไม่ร้านเนี่ยมีโปรตีนไหมโปรตีนอะไร
มีผับพามาแห่ง
ไม่แฮมร้านนี้คือ
มีครับยังไม่เสร็จครับผม เดี๋ยวเขาก็มาน่าจะ มันไม่ทันเพราะเขามันเป็นสั่งทำอ่ะแม่มันเป็นกันศาสตร์ข้างนอกครับทำข้างนอก
ไอ้เอาผ้าตั้งใจ
ตั้งข้างเรื่องนะแต่องค์เล็กๆปะ
บ๊ายบายอาชีพสวยมากคนจะออนกันที่ไหน
ไปก่อนเด้อเพชรพลอย
ไปบ้างไปบ้าง
โฮเทลค้นหาใน Google ได้ครับ
เอาเอาอะไรวะไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีคำว่าวะลูก
อะไรคะ เอาจุบมันดิจุบ
โอ้
จุบหน้า
จุบจุบจุบหน้าหน่อย
มีพาไปจากกัน
อุ้ยพลอยไม่ต้องไปพลอยกลับขอนแก่นกับแม่นะคะ
กลับขอนแก่นลูกไป
พรุ่งนี้ค่อยเจอกันโอเคนะคะ
ไปขอนแก่นกับแม่นะ
ตกใครตกเก้าอี้ น้องเพชรเหรอตกเก้าอี้เลย อ่ะ
ตุกเอาอี
ตกเก้าอี้
มาทำหรอ
น้องมัดทำ
เออนี่ไงมามีเขาคือว่ามามีไม่ไปกับน้องเพชรเลยเอิญแม่ เอิญแม่ว่ามามีสิ ลูกเก๊กว่าเจ้า แม่ มามีไม่ไปกับน้องเพชรเลยเอิญแม่ว่ามามีอยู่
พ่อไปไหน
พ่อไปไหน
เดี๋ยวพ่อมาไงพ่อไป
พ่อมาพ่อไปรำแป๊บนึง
พ่อไปรำแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อก็มา โอเคไหมคะ
แม่ไปไหน
แม่แม่แม่เดี๋ยวแม่มา
ไปเอาของแป๊บนึง
เดี๋ยวของ
ก็กินอาหารเช้ากันที่ร้านอาหารนี้เลยนะครับ ใครที่อยู่ข้างนอกสามารถเข้ามาได้ไม่จำเป็นว่าต้องมาพักแล้วถึงจะ กล้าเข้ามากินเพราะมันเป็นคนละโซนนะครับคนละคนละโซนเลยคนละบรรยากาศเลยนะครับผม ขายอาหารไทยอิตาเลียนนะ ก็เน้นอาหารไทยเป็นหลักครับราคาก็ ราคาบ้านๆ แต่หน้าตาอาหารและบรรยากาศผมบอกเลยมาที่นี่แล้วจะทำให้คุณมีภาพลักษณ์ที่ กินอยู่นี่แล้วสิมี จะได้ภาพที่ บอกว่าชีวิตดีๆของ ทุกๆคน เสียงลูกเสียงคืออย่าง ได้ยินไหมได้ยินไหมครับเสียงหายอ๋อได้ยินไหม ครับผมได้ยินไหมจ๊ะ ได้ยินไหมครับ นั่นแหละใครที่มาร้านอาหารนะครับก็มาที่โรงแรมหรือบอสกรีนโฮเทลเลยเข้าไปข้างหลังนะฮะจะมีถนนแล้วก็มีป้ายบอกเข้าไปแล้วก็จะเจอ นะครับและทีนี้ อาหารราคาบ้านๆนะมีโมเมนต์หรูหราขึ้นกัน บรรยากาศดีครับ ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยนั่งข้างในก็สวยข้างๆก็สวยข้างนอกก็สวยข้างหลังก็สวย นะครับเป็นถ่ายรูปในห้องประชุมได้นะครับ และใครที่ยังไม่ซื้อบัตรกลุ่มปิดวันเกิดแอน นะครับบัตรกลุ่มปิดวันเกิดแอนสองร้อยสิบเก้าบาทนะฮะจริงๆแล้วก็คือเป็นงานแฟนมีตแล้วก็ birthday แอนอรดีด้วยนะครับบัตรหน้างาน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้คือเต็มแล้วไม่ได้รับ walk in นะครับใครไม่ได้จองบัตรนี้ก็คือ มาได้แต่จะไม่มีที่นั่งที่จองบัตรไม่ได้ก็ สามารถร่วมจอยผ่านทางออนไลน์ได้โดยกดลิงก์ที่ปัก